ก่อนหน้านี้นะคะเราได้ไปดูการสร้างผนังอุโมงค์ค่ะ หรือว่าตัวริงวงแหวนที่จะมาประกอบเป็นเปลือกของอุโมงค์เส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่วงแหวนหรือผนังอุโมงค์ทั้ง เจ็ด ชิ้นจะต้องถูกนำไปใช้เป็นเส้นทางอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ก็จะต้องถูกนำมาทดสอบก่อนค่ะ ว่าสามารถประกอบเข้ากันได้หรือไม่ ก่อนที่จะนำไปประกอบจริงค่ะ โดยขั้นตอนของการประกอบผนังเปลือกอุโมงค์นั้นนะคะ ก็จะใช้เครนมือยกชิ้นส่วนของผนังแต่ละชิ้นลำเรียงไปยังรางประกอบ จากนั้นนะคะ เครื่องจักรก็จะยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมาประกอบเข้าด้วยกัน ยึดติดด้วยน็อตทั้งสี่ด้าน จนได้เป็นอุโมงค์ทางรถไฟฟ้าอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
โอ้แล้วนี่ก็คือผนังที่เราบอกว่าเป็นริงที่มีชิ้นส่วนเจ็ด
ไปได้ เป็น
เจ็ด
เจ็ดชิ้น
หกบวกหนึ่ง
หกบวกหนึ่งชิ้นครับ
หกบวกหนึ่งคือตอนที่ไปดูตอนที่ก่อสร้างตัว segment
ครับ
ตัวผนังเนี้ยค่ะ คือไม่คิดว่าพอมันเอามาต่อเป็นอุโมงค์แล้วมันจะกว้างขนาดนี้หกบวกหนึ่งนี่ความกว้างอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
อืม วงในห้าเมตรเจ็ดสิบ
ห้าเมตรเจ็ดสิบโอ้โหดูแบบสูงท่วมหัวเราเลย
ครับ เกือบสองชั้นครับผม
วงของจริงเลย
ตอนที่เรานั่งรถไฟเนี่ยก็เห็นแบบนี้แหละแต่เขาไม่เปิดไฟ
อ๋อจริงๆหน้าตามันก็เป็นแบบนี้แหละ
ก็เป็นนักแบบนี้แหละแบบนี้แหละแต่เราเขาไม่เปิดไฟเราเลยมองไม่เห็น
ค่ะ เป็นผนังที่แบบมีน็อตเยอะมาก
<laughs> ใช่ จริงๆแล้วตัวอุโมงค์เนี่ยน้ำหนักที่มาแทนที่ดินที่ขุดออกไปเนี่ยมันเบากว่าดิน
ค่ะ
มันเป็นอากาศซะส่วนใหญ่แปลว่าอะไร
ค่ะ
แปลว่า ดินที่อยู่ข้างล่างไม่ได้รับภาระมากกว่าเดิม
ค่ะ
กลายเป็นรับภาระน้อยกว่าเดิมด้วย
ค่ะ
มันอุโมงค์ก็เลยเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามาแต่ไม่ได้ ไม่ได้มีน้ำหนักมากกว่าเดิมมาก
ค่ะ
กลายเป็น
อืม
ไม่ต้องการเสาเข็ม
ค่ะ แต่ว่ามันยึดโยง
ก็สามารถวางอุโมงค์อยู่ในดินได้เลย งั้นเรื่องแผ่นดินไหวอะไรเนี่ยก็จะไม่มีผลกระทบ
ค่ะ ไม่มีผลกระทบด้วย
ไม่มีผลกระทบ เพราะว่ามันเป็นรอยต่อเยอะๆ และเป็นยางกันน้ำ
ค่ะ
ก็เปรียบเทียบเหมือนกระดูกงู
ค่ะ
พอเขย่าแผ่นดินไหวเขย่าเสร็จ
อ๋อ
ยางกันน้ำผมมัน ออกแบบให้บวมตัวได้สามเท่า เพราะนั้นก็จะปิดรอยต่อให้เองอัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งแบบ
ก็จะไม่มีผลกับแผ่นดินไหวเลย
ถ้าสมมุติว่าเกิดแผ่นดินไหวมุดลงมาใต้ดิน <laughs> ปลอดภัยที่สุด
<laughs> ปลอดภัยได้ปลอดภัย
สำหรับท่อสีเหลืองขนาดยักษ์ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เอาไว้สำหรับดูดอากาศเข้ามายังอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดิน เพื่อให้คนที่ทำงานนั้นได้มีอากาศหายใจ และช่วยระบายฝุ่นที่อาจเกิดจากการก่อสร้างนั่นเองค่ะ
แล้วอย่างนี้มันจะใช้เวลาอีกนานไหมคะ อย่างเส้นทางเนี้ย
เส้นทางนี้เราเจาะอุโมงค์อีกประมาณหนึ่งปี
เฉพาะเจาะอุโมงค์อย่างเดียว
ใช่ครับ
แต่คือ คือใครหลาย ๆ คนเนี่ยไม่ได้มองเห็นการทำงานอาจจะคิดว่านาน
ครับ
ระยะเวลาหนึ่งปีทำไมเจาะนานแต่ว่าพอได้มาดูข้างล่างจริง ๆ เราจะเห็นว่าเครื่องจักรเนี่ยทำงานตลอดเวลา
ใช่ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอย่างที่บอกว่าคือการเจาะหรือว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่มันมีความยากลำบาก
ครับ ครับ
พอสมควร
ครับ
นะคะก็อยากให้อดทนรอหน่อย
อา อดทนรอหน่อยนะครับ
<laughs> อดทนรอหน่อยนะคะเราจะได้แบบว่าใช้บริการการขนส่งที่ดีมีมาตรฐาน
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
นอกจากใต้ดินนะคะ จะทำการขุดเจาะประกอบวงแหวนอุโมงค์รถไฟฟ้ากันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ในส่วนของงานทางยกระดับบนดิน ก็ยังทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าทำงานกันแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนกันเลยละค่ะ ซึ่งการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ คนงานก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งจะต้องทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าที่เห็นอยู่ข้างหน้าก้ามปูนี้ก็คือเหล่าบรรดาช่างทั้งหลายที่กำลังวางระบบรางรถไฟฟ้ากันอยู่ค่ะ
ว้าว แล้วตอนนี้นะคะก้ามปูก็ขึ้นมายืนอยู่บนจุดที่เรียกได้ว่าเป็นสถานีที่สำคัญเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าสถานีนี้นะคะ ก็คือสถานีท่าพระที่เขาจะเชื่อมนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายนะคะ ผู้คนค่ะให้ไปตามรถไฟฟ้าสายต่างๆ เส้นต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นจุดใหญ่ของชาวกรุงธนบุรีเลยล่ะค่ะ ดูสิคะเห็นโหมีการก่อสร้างแบบรางรถไฟแบบยาวแล้วก็ใหญ่มากๆ และตอนนี้ที่ก้ามปูยืนอยู่ก็บริเวณชั้นสองซึ่งมีความสูงถึง สิบเจ็ด เมตรเลยล่ะค่ะ อลังการมากอ่ะ หมอนคอนกรีตที่ใช้นี่แบบเยอะไหมอะคือเห็นแบบเรียงแบบ แล้วมันทำเป็นต้องวางถี่ขนาด
ทั้งโครงการของสัญญาห้าเนี่ยเท่าที่เราออกแบบมาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าท่อนทั้งโครงการ
โอ้
หกหมื่น กว่าท่อนนี่ประมาณ
เยอะมาก
ยี่สิบสอง กิโลกว่าๆครับ
ค่ะนี่คือหมอนคอนกรีตที่ใช้
ประมาณ ทั้งหมดของโครงการครับเราจะเห็นทางด้านนู้นครับเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วตัวจับยึดรางเมื่อเอารางขึ้นแล้วก็
ค่ะ อ๋อก็คือเดี๋ยวจะเอารางที่เป็นเหล็กๆเนี่ยมาวางไว้
ใช่ เมื่อเราเมื่อเราเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็เอารางขึ้นไปใส่ใส่เสร็จปุ๊บก็จะเอาตัวจับยึดล็อกตีราง
ค่ะ
แต่การทำงานในส่วนของทางยกระดับบนดินนั้นนะคะ ในช่วงกลางวันก็จะไม่สามารถทำงานได้มากเท่ากับในช่วงของเวลากลางคืนค่ะ จะทำได้เพียงงานเชื่อมเหล็ก ผูกเหล็ก ก่อมูล ทำเสาเท่านั้น ก็เนื่องมาจากพื้นที่ก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าส่วนใหญ่นะคะ จะควบคู่ไปกับถนนสายหลักที่มีการสัญจรของรถและผู้คนเป็นจำนวนมากค่ะ และเพื่อป้องกันการเกิดอันตรายจากการก่อสร้างงานนะคะ ส่วนใหญ่จึงต้องทำกันตอนกลางคืนเป็นหลักค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสองนะคะ ก็เห็นเจ้าหน้าที่หลายคนเนี่ยกำลังขมักเขม้นในการเทคอนกรีตอยู่เลย หลังจากที่เมื่อช่วงกลางวันนะคะ เราได้มีการปูรางทำรางไปแล้วนะคะ อย่างนี้ตอนนี้คืนนี้นี่แบบถ้าจะยาวไหมคะพี่
ยาวเหมือนกันค่ะ
ยาวเหมือนกัน <laughs> ยาวเหมือนกันนี่ประมาณเท่าไหร่กะได้ไหม
สลับละสี่เมตรเจ็ดสิบ แลบหนึ่งสี่เมตรเจ็ดสิบก็ประมาณห้าสิบหกสิบเมตรได้
ห้าสิบหกสิบเมตร ก็คือสำหรับงานในค่ำคืนนี้นะคะเขาจะต้อง
แต่ละคืน
แต่ละคืน
ค่ะ
เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบเมตรในการเทคอนกรีตนะคะ โอ้โห เรียก เรียกว่าทำกันทั้งคืนเลย
ใช่ ยันสว่าง
นะคะ ยันสว่างเลยนะคะ
จนซีเมนต์แห้งอะ
นอกจากแรงงานคนแล้วนะคะ ก็ยังนำเครื่องจักรใหญ่ยักษ์เข้ามาช่วยในการทำงานอีกด้วย อย่างเช่นเจ้าเครื่องจักรตัวนี้ค่ะ
ค่ะ และตรงนี้ก็เป็นเครื่องจักรอีกหนึ่งเครื่องที่มีหน้าตาแบบว่าคือน่ากลัว <laughs> สูงใหญ่มาก
เออครับ
อันนี้คือเครื่องอะไรอะคะ
นี่คือหัวเจาะ
โอ้ใหญ่มาก
ครับ
เจาะพื้นถนน
เจาะลงไปในพื้น ลงไปในพื้นดินเนี่ยครับ
ค่ะ
เฉลี่ยก็ประมาณห้าสิบเมตรครับ
โอ้ยลึกมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นงานที่มันต้องแบบว่าใช้โครงสร้างที่แข็งแรง
ครับฮะ ครับ ครับ เจาะเสร็จประมาณตีสี่ตีสี่นิดเราก็ต้องหยุดเพื่อที่จะให้เครื่องจักรเดินกลับครับ ตัวนี้ก็หนักพอดูเหมือนกันครับ ก็แปดสิบกว่าตันเหมือนกันครับ
สำหรับการทำงานของเจ้าเครนเจาะนะคะ ก็ทำงานคล้ายๆกับก้ามปูค่ะ เมื่อลงไปนะคะ ฝาทั้งสองข้างก็จะเปิดออก แล้วก็ตักหน้าดินที่อยู่ก้นหลุมขึ้นมา ซึ่งการเจาะตรงนี้นะคะ ก็จะให้ความลึกถึง ห้าสิบ เมตร หรือกว่าจะถึงชั้นทรายชั้นที่สองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นชั้นทรายเนื้อแน่นนะคะ ที่มีความคงตัวเพียงพอค่ะ ที่จะไม่ทำให้เสาที่มารองรับโครงสร้างเส้นทางรถไฟฟ้า ไม่เกิดการยุบตัวเมื่อถึงเวลาใช้งานจริงค่ะ จะเห็นได้ว่ากว่าที่จะได้เส้นทางรถไฟฟ้าสักหนึ่งเส้นทางนั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยแหละค่ะ เพราะนอกจากจะต้องนำความรู้ด้านวิศวกรรม เครื่องไม้เครื่องมืออันทันสมัยมาใช้แล้ว ก็ยังต้องใช้แรงงานคนจำนวนมหาศาล ทำงานกันทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้รถไฟฟ้าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการสัญจรของผู้คนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
หนูถามเรื่องระบบความปลอดภัยหน่อยอะค่ะท่านรองแบบอยากทราบว่าคือสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะเห็นเราเห็นงานก่อสร้างเนอะเราเดินมาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันมีความปลอดภัยขนาดไหนทั้งในใน part ของระหว่างการก่อสร้าง
ครับ
กับใน part ของแบบระหว่างเดินรถเนี้ยค่ะ
ครับ จริงๆความปลอดภัยของรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสำหรับผู้ใช้บริการเนี่ยสูงมากนะครับส่วนในในการใช้งาน เอ่อให้ให้บริการผู้โดยสารนั้นเนี่ยนะครับเรามีระบบระบายอากาศนะครับระบบปรับอากาศสำหรับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีระบบเตือนภัยเรื่องของเอ่อเพลิงไหม้นะครับเราเริ่มตั้งแต่ของการในชั้นของการเลือกใช้วัสดุนะครับวัสดุที่ตกแต่งอยู่ในสถานีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องเป็นวัสดุที่ไม่ลามไฟไม่ติดไฟ
อืม
นะครับ
ก็ถือว่าระบบความปลอดภัยก็ค่อนข้างครบถ้วนและเจ้าหน้าที่ก็มีการแบบ
ครับ ฝึกอบรม
เตรียมฝึกอบรม
ใช่ครับ
รถไฟฟ้าเนี่ยเขามีลักษณะพิเศษอยู่ก็คือมีทางวิ่งที่เป็นส่วนโดยเฉพาะไม่เกี่ยวข้องกับการจราจรส่วนอื่นเลยเพราะฉะนั้นทำให้รถไฟฟ้าเนี่ยสามารถ
ค่ะ
ให้บริการที่มีประสิทธิภาพรวมนอกจากนั้นคือมีความตรงต่อเวลา
ค่ะ
รวดเร็วนะครับแล้วก็มีความสามารถ ความจุ ที่จะรองรับปริมาณผู้โดยสารจำนวนมากได้เพราะฉะนั้นเมื่อโครงข่ายรถไฟฟ้าเหล่านี้แล้วเสร็จนะครับก็สามารถที่จะให้บริการกับประชาชนนะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับและก็ปลอดภัยครับ
ค่ะ ค่ะ ในเมื่อเราปฏิเสธไม่ได้นะคะที่จะต้องเดินทางและคมนาคมขนส่งการเลือกใช้ระบบขนส่งมวลชนด้วยรถไฟฟ้าจึงนับว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะที่เราจะได้มีส่วนช่วยโลกลดการใช้พลังงานไม่เพิ่มมลพิษทำร้ายชั้นบรรยากาศโลกอีกทั้งปัญหารถติดนะคะก็จะหมดไปเพียงแค่เริ่มจากตัวเราค่ะจากขับรถกันคนละคันก็เปลี่ยนมานั่งรถไฟฟ้าขบวนเดียวกันถึงพร้อมๆกันเพียงเท่านี้นะคะคุณภาพชีวิตของเราก็จะดีตามไปด้วยเช่นกันค่ะ
โอ้มะขามนี้นะคะ เป็นมะขามเปรี้ยวที่ใหญ่ ที่สุดในโลก โอ๊ยเปรี้ยว
มะขามผลไม้ประจำบ้านคู่ครัวไทย พบกับความรู้สุดจี๊ดที่ซ่อนอยู่ในฝักได้ในกบนอกกะลาตอน มะขามเปรี้ยวจี๊ดหวานเจี๊ยบ ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ สามทุ่มตรง ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ทีวี
แต่งหน้าเสร็จทาปาก
จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากลัวไม่ใช่กลัวอุโมงค์จะจมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กลัวอุโมงค์จะลอย
แล้วทำไมอะคะ
เพราะว่าในระดับ ใต้ดินระดับนี้นะครับมันจะมีแต่น้ำ
ค่ะ อืม <laughs>
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีชั้นดินที่หนาพอสมควรที่จะทับไว้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้มันลอยตัวขึ้นมา
ค่ะอันนี้ก็คือลึกลงมาอีกประมาณสิบเมตรสิบเมตรประมาณสิบเมตรก็ถือว่าแบบปลอดภัย
ครับประมาณสิบเมตรครับ ใช่ครับ
ไม่ลอยอุโมงค์ไม่ลอยนะ <laughs> คุณผู้ชม
ครับใช่ครับ